หลายคนเข้ามาใหม่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมีแคปซูล นะคะทำไมต้องมีแคปซูลมีแต่ชาชงไม่ได้เหรอกินแต่ชาชงได้ไหม ทุกคนกินได้แต่คุณอย่าลืมในร่างกายของคุณน่ะมันมีฤทธิ์ร้อนกับฤทธิ์เย็นร่างกายคุณไม่มีวันมีฤทธิ์เย็นอย่างเดียวร่างกายคุณไม่มีวันมีฤทธิ์ร้อนอย่างเดียวทำไมต้องกิน2ตัว ต้องกิน2ตัวค่ะเพราะว่าร่างกายของเรามันมีฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นทุกคนฟังแบบ basic ให้ฟังนะอันนี้เล่า basic ก่อนนะ เมื่อก่อนครูค่ะกินแต่ฤทธิ์เย็น ทุกคนรู้ไหม ร่างกายเราอ่ะพอกินฤทธิ์เย็นมากๆมันหนาว เป็นคนที่ อะไรนิดหน่อยแอร์โดนตัวก็หนาวอันนี้พูดเรื่องจริงค่ะ บอสจะรู้เลยอะไรนิดนึงก็หนาว คุณสังเกตสมัยก่อนเนาะที่ครูขึ้นไลฟ์ใหม่ๆเนาะทุกคน ตอนนั้นนะครูใส่แต่เสื้อสูทใส่แต่เสื้อแขนยาว เพราะว่าครูอะค่ะ ไม่ค่อยได้กินแคปซูล เพราะเป็นคนผอมง่ายแคปซูลมันจะชอบขับเป็นเหงื่อเป็นฉี่เป็นอะไรเยอะอะแล้วเราอะก็แบบมีความรู้สึกว่าเราผอมเร็วผอมจนเป็นกระดูกอะผอมจนไอ้ไหปลาร้าขึ้นอะมันก็เลยเป็นคนที่แบบไม่ค่อยกินแคป แล้วทีนี้ เราอะมารู้สึกตัวเองว่าเฮ้ยมันเหมือนเราหนาวง่ายอะมันเหมือนทำไมอยู่ๆเราก็แบบเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็หนาวเรารู้สึก ทีนี้เราอะทุกคนเอาตรงเนาะเรารู้อยู่แล้วแหละว่ามันต้องกินคู่กันแต่ด้วยความที่เราผอมง่ายไงเราก็ไม่อยากผอมไปกว่านี้อะเราก็อยากมีราศีอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ทุกคนเชื่อไหมว่า ในที่สุดครูก็ต้องมากินคู่กันแต่ครูอาศัยกินปรับสมดุลแค่วันละ 1-2 เม็ด นี่คือเรื่องจริงเพราะว่าร่างกายมนุษย์น่ะบางคนมีฤทธิ์ร้อนเยอะกว่าฤทธิ์เย็นบางคนมีฤทธิ์เย็นมากกว่าฤทธิ์ร้อนมันเป็นเรื่องปกติของร่างกายมนุษย์นะคะบางคนขี้หนาวบางคนขี้ร้อนบางคนเหงื่อแตกผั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 กบางคนอะไรนิดเดียวก็หนาวสั่นกึกกึกกึกกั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 กแบบนี้เพราะว่าร่างกายของเราอะค่ะมันต้องเป็นหยินและหยางทุกคนถ้าคุณไม่เชื่อเนาะถ้าคุณไม่เชื่อสิ่งที่ครูพูดคุณต้องไป search คำว่าหยินและหยางในร่างกายมนุษย์ หรือภาวะสมดุลของมนุษย์ฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นหรือหยินหยางในร่างกายถ้าคุณไม่เชื่อครูคุณต้องไป search ค่ะเพราะว่าครูศึกษามาดีแล้วถึงกล้าพูดนะคะครูเรียนนะคะทุกคนไม่ได้ไม่เรียนต้องศึกษามาอย่างดีนะคะทีนี้ พอหลังจากนั้น เราก็มาพิสูจน์กันกับคนในบ้านเราไม่ว่าจะเป็นพ่อไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวนะคะเรามาสังเกตค่ะถ้ากินอย่างเดียวอ่ะได้ไหมได้ต้องบอกว่าได้แต่มันจะได้ก็ต่อเมื่อสมดุลคุณมันดีแล้วมันปกติ นะคะคือมันสมดุลมันดีแล้วอ่ะพอสมดุลดีจะกินร้อนกินเย็นมันได้หมดแต่ถ้าเกิดว่าภาวะสมดุลเราไม่ดีล่ะเพราะเราไม่รู้อ่ะมันต้องไปวัดยังไงวะมันถึงจะดีอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจเนาะมันรู้ได้เฉพาะตนร่างกายเราอ่ะนะคะทีนี้ตั้งแต่เรากินควบอย่างเช่นเรากินฤทธิ์เย็นมากแต่เรากินอันนี้เพื่อปรับสมดุลแค่วันละ 1-2 เม็ด ทุกคนคะมันเป็นไปตาม step ของที่หมอเคยพูดเลยว่าร่างกายมนุษย์มันมีหยินหยางร้อนเย็นเพราะฉะนั้นเราไม่มีใครรู้หรอกว่าใครเย็นมากกว่าร้อนร้อนมากกว่าเย็นนอกจากการสังเกตว่าเราเป็นคนขี้หนาวหรือสังเกตว่าเราเป็นคนขี้ร้อนสังเกตว่าเราเหงื่อแตกง่ายไหมหรือสังเกตว่าเราอ่ะแบบอะไรนิดหน่อยก็รู้สึกปวดกระดูกเย็นกระดูกอะไรแบบนี้ให้เราสังเกตแบบนี้วิธีการสังเกตนะคะแต่ถ้าเกิดคุณลองกินคู่กันแล้วไปสังเกตในอนาคตคุณจะรู้เลยว่าคุณแทบไม่เจอภาวะร้อน จัดหรือว่าหนาวอะไรแบบนี้ค่ะจะไม่เจอทีนี้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาทุกคนครูก็ไปแบบ คิดเลยนะว่าคุยกับบอสเลยว่าเราจะกินกันอย่างจริงจังตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาภาวะนี้ไม่เกิดขึ้นกับครูอีกเลยนะคะไอ้ที่หนาวสั่นต้องใส่เสื้อหรือว่าร้อนจัดอะไรเงี้ยไม่เกิดขึ้นอีกเลยเพราะว่าร่างกายเรามันเกิดสมดุลที่ดีแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งเราไม่ได้ออกกำลังกายด้วยเราต้องปรับสมดุลร่างกายนะคะเพราะฉะนั้นครูบอกเลยทำไมเราถึงจัดมาเป็นชุดให้มันต้องไปคู่กัน เวลาสั่งซื้อทุกคนอย่าไปสั่งแบบว่าอย่างละครึ่งนะคะถ้าใครที่กินแค่ปรับสมดุลเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงเพื่อให้กินสมุนไพรแล้วเข้าไปช่วยร่างกายได้อย่างแบบ 100% คือได้มากที่สุดเอางี้อย่าเรียก 100% เลยให้มากที่สุดสมดุลดีร่างกายจะดูดซึมทุกอย่างได้ดีและขับของเสียได้ดีเพราะฉะนั้นคุณกินคู่กัน